ไกด์เพลง อ้ายกะพอส่ำนี่ อีสานอินดี้ ศิลปินชายครับผม ปรับร้องเป็นศิลปินหญิงก็ได้ครับ อ้ายกะพอส่ำนี้ บ่มีหยังดีให้ถูกใจของเจ้า อึดอัดใจอ้ายก็ยินดีถอย พ้อหน้ากันบ่อยบ่อยฮักสิลดน้อยลงได้ คือเจ้าเว้าใส่ยามที่อ้ายอยู่เคียง น้ำเสียงเจ้าคือคนเบิดเยื่อใย เว้าฮอดแฟนเก่าเพิ่นดีปานใด กระทบใจอ้ายอีกมันใกล้สิพัง คนได้ฟังมันก็เจ็บหลายหลายแบบนี้ก็เข้าข่าย ได้ไหมบ่ลืมของห่าง ก็แน่ละเนาะญ้อนว่าเขาเร้าใจ ให้ความสุขและเทิดทูนน้องนาง บ่แม่นตัวอ้ายที่เฮ็ดซุอย่าง แต่เจ้าก็ห่างคือคนหมดใจ คันว่ายังฮักเขาแล้วเข้ามาในชีวิตอ้ายเฮ็ดหยัง โอ้ยเป็นตาซัง โอ้ยเป็นตาอยากอาย อ้ายก็พอส่ำนี้ บ่มีหยังดีให้ถูกใจของเจ้า ชอบเอาอ้ายไปเปรียบนำเขา แฟนเก่าที่ถิ้มเจ้าไป อ้ายก็พอส่ำนี้ สิมีดีแค่เป็นของใหม่ ถ้าเขาดีแล้วบ่ฟ้าวกลับไป สิอยู่นำอ้ายหาพระแสงหยัง ไปโลดซะนางตามทางที่เจ้ายังมาเฝ้าแฟนเก่าเพิ่นยังคอยท่าบ่ต้องเสนอหน้ากลับมาเด้อคนคำ ให้มันเบิดเวรเบิดกรรมอ้ายคงสิจบคงสิพอส่ำนี้ คันว่ายังฮักเขา แล้วเข้ามาในชีวิตอ้ายเฮ็ดหยัง โอ้ยเป็นตาซัง โอ้ยเป็นตาอยากอาย อ้ายก็พอส่ำนี้ บ่มีหยังดีให้ถูกใจของเจ้า ชอบเอาอ้ายไปเปรียบนำเขา แฟนเก่าที่ถิ้มเจ้าไป อ้ายก็พอส่ำนี้ สิมีดีแค่เป็นของใหม่ ถ้าเขาดีแล้วบ่ฟ้าวกลับไป สิอยู่นำอ้ายหาพระแสงหยัง ถ้าเขาดีแล้วบ่ฟ้าวกลับไป สิอยู่นำอ้ายหาพระแสงหยัง